ทักทายสบายดี สวัสดีตอนเช้า เมงกะลาบา ซินเจ้า สวัสดีครับ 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 FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิถีชีวิตเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้อาจจะตื่นสายสักนิดนะครับว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะทันน้องส้มหรือว่ายายจิตไหมครับ เดี๋ยวตามไปดูได้นะครับผม สวัสดีครับน้องส
สวัส้ดีค่ะ
ม วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำคะ
วันนี้มีเมนูโอ้โหมาช้าจะหมดแล้วนะคะ วันนี้มีแกงอ่อม
นี่ ไม่มีโอ้โห
อ่อมไก่ใส่เครื่องใน
ออม ไก่ใส่เครื่องในเนาะ
ขายดีขายดีจะหมดแล้ว
ขายดีจะหมดละแล้วก็
แล้วก็ทอดมันจ้ะ
ทอดมัน
หนึบหนึบเด้งเด้งเลยนะคะ
หนึบๆเด้งๆนะคะ
ใช่แซ่บ
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ปลาส้มทอดจ้า
ปลาส้มทอดนะครับ โอ้โหชิ้น
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆโตๆอีกแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็
ผัดหอยลาย
ผัดหอยลายอันนี้ฮะ
ผัดหอยลายน้ำพริกเผานะคะ
เมนูเด็ดอร่อยนะฮะ หอยลายน้ำพริกเผาแล้วก็มี
แล้วก็กล้วย
กล้วย
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางนะครับนี่ภูมิใจเสนอ
มีเล็กๆอย่างนี้ 15 บาทจ้ะ
ถูกมากนะครับ15 บาทนะครับ
แล้วก็ขนมใส่ไส้นะคะ
นี่ครับ
หอมหวานมันอร่อยนะคะ อันนี้
ครับ นี่ครับแล้วก็มีขนม
ขายดีเหมือนกันแล้วก็มีฟักทองสังขยาฟักทอง
วันนี้มีฟักทองนะครับโอ้โหรูปหัวใจด้วยนะรูปหัวใจนะ
มีกล้วย มีข้าวโพด ใช่ แล้วก็ขนมต้มไซส์บิ๊กบึ้มเลยค่ะ
ใส่บิ๊กบึ้มนะฮะอันนี้กล่องละ
บึ้มบึ้มกล่องละ25 บาท
ครับวันนี้25 บาทอันนี้ก็
จ้ะแล้วก็ขนมใส่บาตร
ใส่บาทนะครับเหมื
จุกจิกจีปาถะ
อนเช่นเคยนะอร่อยนะครับนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
การันตีความอร่อยนะฮะเจ้านี้นะครับ
ใช่
มานี่ก็สวัสดีครับคุณยายจิต
สวัสดีค่ะ
นี่คุณยายจิตอีกแล้ววันนี้มีอะไรคะ
วันนี้มีข้าวเหนียวปิ้งเด้อค่ะเด้อ
ข้าวเหนียวปิ้งเนาะ
ข้าวเหนียวปิ้งจ้า
โอ้ยนี่ครับ
3 ห่อ 25 บาทจ้าอยากขายอยากขายค่ะ
3 ห่อ 25นะครับโอ้โหห่อใหญ่มากนะครับนี่ครับ
3 ห่อ 25 บาท
ห่อใหญ่มากเลยฮะของคุณยายจิตนะครับนี่ครับ
มันห่อหน่อยห่อใหญ่ก็เลยต้องขาย 3 ห่อ
ข้าวเหนียวปิ้ง นี่ครับ
25
นี่ฮะ
ห่อละห่อใหญ่ห่อหน่อย
3 ห่อ 25นะฮะของคุณยายจิตห่อเบิ่มเทิมห่อใหญ่มากนี่ครับ
ไส้เผือกไส้
นี่
มีอ่อมไก่จ้าอ่อมไก่ใส่เครื่องใน
กล้วยจ้าข้าวเหนียวปิ้งเร็ ว
ทอดมันปลาส้ม
ข้าวเหนียวปิ้งจ้า
ย่าไปทำคิ้วมาเหรอ
นี่แหละครับ
3 ห่อ 25 บาท
นี่ฮะข้าวเหนียวปิ้งคุณยายจิตนะครับนี่ครับ
ตีแต่ดีแล้วให้มันลอกมันจะได้ถูก
นี่ฮะ แต่คุณยายดูโอ้โหนี่นะห่อใหญ่ๆนะ3ห่อ25 นะ
3 ห่อ25นี่ไส้กล้วยนี่ไส้เผือกจ้ะ
นี่ฮะ นี่ครับ มา พิกัดเดิมจุดเดิมนะฮะนิมิตใหม่ซอย9นะครับนี่ครับ ข้าวเหนียวปิ้งคุณยายจิต
เดินเข้ามากลางซอยค่ะ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับนี่ก็
ฝากไว้ด้วยยายกิดก็ว่าไม่ค่อยเป็นหรอกเว้ยว่าเอาเองนะ
<laughs> นี่ครับ เปิดห่อใหญ่ๆนะครับนี่ครับ
เลงเหตุเขาวเหนียวปิ้งเพิ่นกัน
นี่ครับ ข้าวเหนียวปิ้งคุณยายจิต
ข้าวเหนียวปิ้งยายกิดนี่
ครับอร่อยแซ่บๆนะฮะนี่ฮะ
ห่อยางงามเลยเด้นี่ยางงามเลยบัวไอ้
นี่
เผือก3ห่อ25
เอาใส่เผือกสาม
จ้า
นี่ครับก็ลูกค้าน้องส้มมาเหมือนเช่นเคย
ใส่เผือกจ้า
เอาประมาณ15 บาทบ่
25 บาทจ้า ใส่เผือก
ไปสั่งไปด้วยอันเนี้ย ดีป่ะ
ครับเช้านี้ก็ พามาดู สนามอีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะลอง ออกกำลังกายดูนะครับอย่างสักนิดหนึ่งครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับ 1 2 6 เยี่ยมครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับที่ แอดมินได้มาออกกำลังกายจริงๆแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ก็ทดลองดูว่าเราจะทำได้ไหม เหนื่อยเอาเรื่องนะครับ การออกกำลังกายแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีกับเรานะครับในตอนเช้าที่เรามาออกกำลังกายกันนะครับ นี่ครับ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ทำให้เราแข็งแรงนะร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ FC ทุกท่านก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับใครที่ยัง ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือไม่มี เวลาออกกำลังกายก็ อาทิตย์ละครั้ง ก็ได้นะครับออกกำลังกายหรือครั้งสองครั้งก็ได้ครับ มาเดินเล่นหรือ จะมาทำเหมือนอย่างที่ผมทำก็ได้นะครับถ้าหากท่านใดมีเวลานะครับก็นิดหนึ่งนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ครับเช้านี้ก็ดูบรรยากาศ ที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านนะครับนี่ฮะ วันนี้ท้องฟ้าก็เมฆเยอะนะครับ เมฆเยอะนี่ฮะ เมฆเยอะเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะฮะสดชื่นแจ่มใสนะครับเนี่ย เหมาะแก่การออกกำลังกาย นะครับ นี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ที่ผมถ่ายนี่ไม่ใช่หอไอเฟลนะครับเป็น เสาโทรศัพท์นะฮะ นี่ โอ้โหเมฆเยอะนะครับวันนี้ครับ นี่ครับผมก็ จะพาเดิน ดูนะฮะบรรยากาศ นี่ฮะ สดชื่นแจ่มใสนะเช้าๆเห็นดอกไม้และได้ยินเสียงนกนะครับ ก็เดินไปนะครับนี่ครับ คือเป็นบรรยากาศ นี่ครับ ภายในหมู่บ้านนะครับนี่ครับ แม่ค้าก็ หิวข้าวนะสงสัยจะหิวข้าวแม่ค้าตื่นแต่เช้า นี่นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ตื่นแล้วหรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงนิมิตใหม่ซอย9นะครับหรือ FC ทุกท่านนะครับ รีบมานะครับมาช้าอดนะครับหมดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวปิ้งคุณยายจิตนะครับนี่ครับ ครับเช้าๆก็เป็นเหมือนเช่นเคยนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ หลวงตาก็มารับบาตรเหมือนเดิมให้ศีลให้พรเหมือนเดิมฮะ อันนี้หมดแล้วนะครับ
ซื้อมาทอดซื้อมาปั้นเอง
นี่ครับคุณยายก็
นี้เท่าไหร่เนี่ย
มาอุดหนุนเหมือนเดิมนะฮะนี่คุณพี่ท่านก็ใส่บาตรนะครับ
ใส่จ้ะ
นี่ครับ
หลวงตารอแป๊บนึง
ครับผม สำหรับเช้านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเขมชาติ ชาแนลด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆนะฮะกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเช้านี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ